เอา ยิงปลาไม่ได้ถ่ายหน้ายกยอเนาะพี่น้องของนี่แหละ ได้ดูไหมเนาะ ยวบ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  นาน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  โอ้
ไปทำช่องไหนเนี่ย
ช่องชาติชายพาลุย ยูทูบเบอร์
มา สายแล้วประมาณสักสามโมงสี่โมง
นี่ อืม นี่สู่ยอดเลย <laughs> ยิงปลาเขา ช่วงมันนอกมันก็ได้อยู่เนาะ
เออได้
แต่ว่ามันลงแล้วจักจะมีหามันยังไงแล้ว มาไม่ทันเขา
ทำซูเปอร์ซูเปอร์เนี่ยมันได้แก่ไหม
ฮะ โอ้ พี่น้อง สามตัวเลยครับ โอ้ ตัวหนึ่ง ไปพี่น้องเดี๋ยว นำไปดูบอลใหม่ก่อนว่าลอยตรงไหนเนาะทีนี้พอดีรู้หน้าแกยกย้อนหนึ่งก็กลับแล้วคนหนึ่ง สุ่มยิงปลา
แพเลยนะ
ฮะ
ถ้าขึ้นเป็นแพเลยนะ
เนี่ย
เช้าขึ้น
ยิงหมดไม่ทัน มันมันขึ้นจากวันแล้วครับนี่
สามวัน
มันจะขึ้นนี่ไหม
มันก็ขึ้นเรื่อยๆตอนเช้า
ตอนเช้าใช่ไหมอืมจะมาประมาณจักโมง
มาแต่เช้า
เนี่ย โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฮะ ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ วันนี้มันผัด ปึ๊บขอถ่ายยูทูบหน่อยครับ
โอ้
เอา ปึ๊บโอ้ยอทีพี่น้อง
ยอที
ยอทียอที ได้ไหม เอายังไม่เก่า
ยอตีตรง
เออ ก็สาวถ่ายเนาะ โอ้
ทางนู้นก็ถูกมานู่น
ได้อยู่ครับเมื่อกี้นี่ถ่ายมาอยู่ครับมายิงปลาเลย ปลามันลงมาแล้ว
ปลาลงมาแล้ว
ครับก็เลย
ข้าวเขามาเต็ม
เนี่ย เขาวางมาไม่ทันเขา
นั่นนั่นนู่นนะถูกที่น่ะ
ไหนย้ายนะ เขาถ่ายแกแล้วก่อน <laughs> เอาคอนเทนต์ก่อน ไปดูเด้อช่องชาติชายพาลุยครับผม
ฮะ
ช่องชาติชายพาลุย ครับครับผมยูทูบเบอร์เนี่ย ครับ เมื่อกี้ถ่ายหน้าคนมาแล้ว ปึ๊บ เอาพี่น้อง เอาคอนเทนต์ครับผมพี่น้องเนาะยิงปลาไม่ได้ถ่ายนายยกยอนั่นโอ้ขาวปลาซิวครับผม แย่เลย เดี๋ยวดูตายกเนาะนี่ยอทีครับผมยอเซนครับ
สองเซนครับ
สองเซนเนาะอืม ปื๊ด ว่ามันหนาโดนเนาะ
โดน รอดยอน
รอดยอนี่ อืม น้ำมาเพียบเลยพี่น้องฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะ โอ้ เอ๊ะเสียดายมาไม่ทันเนาะไม่เช้าเนาะเสียงก็ว่าร้อยเป็นเพเลยมันน่ะ
ลอยเต็ม
นั่นดิ แหน่ถ้าได้มาเลย ทำคอนเทนต์ให้พี่น้องดูเราดูเนาะ ตาอยู่ไหนครับผม
อยู่นู่นมาปู
มาโอ้มาตะโกคอมมารีครับผม มายกทุกวันนี่ครับ
มาได้สองวันนี่เมื่อวานก็วันนี้
อืม ครับผมประมาณได้ไหมครับ
ได้อยู่ได้เยอะแต่ว่าน้ำมันไม่มากเท่านี้ไง
โอ้ เนี่ย
วันนี้มันน้ำมันไหลเลย
อืม
ปลา มันไม่ถูก
ครับ
เมื่อวานมันถูกดีเมื่อวาน
จ้ะ อืม โอ้น้ำเต็มคลองเลย
น้ำมันเพิ่ม
ครับ
มันอยู่ปลา
ปืด หน้าโดนตัวใหญ่นะเนาะ โอ้นั่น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 มาแล้วพี่น้องหนึ่งตัวนั่น อ่าได้คอนเทนต์แล้ว
วันนี้มัน อืม
พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
อืม ปืดเอายาย โอ้ ไม่ถูก
อืม
มินเต็มเลยครับ ลูกมัน
นี่คือสูง
ลูกเป็นฝูงเลย นะ เลยไม่ได้คอนเทนต์ยิงปลาพี่น้องนะวันนี้เลยมาปะหน้าแกนะมาแต่อำเภอคอนบุรีครับผมพี่น้อง เลยถือโอกาสถ่ายเลยครับผม นะ ถ่าย YouTube เลยครับผมให้แกไปติดตามดูครับผม ได้ออก YouTube แล้วแกวันนี้ <laughs> ช่องชาติชายพาลุยเด้อ
ไปไปลุย
ครับผมกดดูเลยครับผมช่องชาติชายพาลุย
อยู่ไหนกันอยู่ไหน
อยู่หนองบุญมากครับผม
อยู่ข้างล่าง
อืด อืดโอ้หนาตัวตัวใหญ่นะเนาะ แต่ตัวตัวใหญ่ยวบยวบยวบเนาะ อืม ยอทียอหน่อยไม่ไม่เกี่ยวเนาะถ้าโดนตัวใหญ่กับเขาเมื่อเนาะ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ใหญ่ตัวตัวใหญ่ยอฮักเลย ตัวใหญ่นะครับ
บอกยอฮักอีกแล้ว
<laughs> ยอฮัก เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้ โอ้ใหญ่ก็ยกยอฮักเลยทั้งว่ากันตัวใหญ่โดนเลยว่ะ <laughs> ได้คอนเทนต์แล้วนี่ โอ้
บอกยอฮักเลย
ยอฮักเลยครับพี่น้องต้องใส่โดนตัวใหญ่เลยเพราะว่านะ <laughs> ครับพี่น้องนะมายิงปลาไม่ไม่ได้ก็เลยขออนุญาตถ่ายเลยครับผมพี่น้องหน้าแกมายกยอเนาะ ปลามันลงหายหมดแล้วมาสายผด
ถอยหมดเลย
ครับไม่ได้ยิงยิงตัวเลย เขาโทรบอกสายผด
นู่นมุมนู่นเขาได้ยิงอยู่ครับ
ไหน
นู่นมุมขี้เหล็กน่ะที่อัพคันขาวจอดด้วยนะ
ไหน ได้ยิงเนี่ย
เขาได้ยิงอยู่
นี่
ครับ
โอ้
ตรงหัวมุมฝั่งนู่นนะครับ
ผมมาฟังคุณนี่
ฝั่งนู่นน่ะ
โอเคครับ
เขานั่งอยู่บนต้นขี้เหล็กอ่ะ
นี่
ครับ
โอ้ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายหน้าก่อนเดี๋ยว จะไปจะไปยิง อืดเอาพี่น้องตัวใหญ่ไหม อืดโอ้ ว้าดูหาดูตัวใหญ่เนาะว่าเนาะโอ้นั่นนั่นนั่นโอ้โหหลายตัวอยู่ ครับผม แหม
โอ้ย
น่าเดี๋ยวออก YouTube เดี๋ยวมันนี่ <laughs> ช่องชายพาลุยเด้อตามไปดูครับผม ครับเนี่ยเมื่อกี้ถ่ายตาแกนู่นหน้ามันถ่ายตาทำถือว่าพอดี มาทำคลิปยิงปลากันเลย ไม่ได้ปลาแบบปลามันลงมาเลยเนาะ
ครับครับ
ถ้ามาทันเมื่อเช้านี่คือจะอู้เนาะ
ครับ
เพราะคน
ตอนนั้นตอนเขายิงแต่ตอนเช้า
ใช่ครับนั่นนี่ครับ
เลยนะ
ก็เลยพลาดโอกาสยังวะ เดี๋ยวแค่ว่าเขาเอาลอยสามวันแล้วนี่
ครับ
อืม ไม่ไม่รู้เขา ไปพี่น้องเดี๋ยวขออย่าไปถ่ายหน่อยเนาะครับผมครับโอ้ตาแกยกยอเนาะโอ้หลายหลายคนเลยครับผมนี่กำลังใหญ่ไปก็มีเนาะ หลายหลายคนหลายหมู่บ้านเนาะตาเนาะ
หลายหมู่บ้านอยู่
อืม
มาหลายหมู่บ้านอยู่
ครับพอได้กินอยู่ครับผม
เมื่อก็พอได้กินอยู่
อืมเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตายกก่อนแล้วปลาจะตื่นแล้วค่อยดูปลาแกเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้พี่น้องโอ้ตายกแล้วโอ้ยอใหญ่เนาะ
ใหญ่
กี่เซนครับนี่
หกเซน
หกเซนโอ้โห ตัวใหญ่โอ้พี่น้อง ตัวน้อยรอดมันเลยไหม
ตัวน้อย
โอ้
ตัวน้อยรอด
เดี๋ยวเดี๋ยวดูปลาแกก่อนทีนี้ แล้วดูตอนกี่ไม่ได้แล้วปลาตื่น อืม โอ้พี่น้อง โอ้พอได้กินเนาะ
ก็ได้กิน
อืม ปลาปลาเยอะเลยครับ เนาะ โอ้ มาแต่เช้านี่ครับ
มาประมาณสามสี่โมงเลย
อืมตาแกมาประมาณสามสี่โมงเนาะอืม วันนี้ไม่ได้ยิงปลาครับพี่น้องมาปลาลงมันเหลียวเลยถือโอกาสครับผมเนี่ยปืนกลับมาแต่ว่า ไม่ได้ยอดวิวเนาะเลยถือโอกาสถ่ายหน้าแกตาแกลง YouTube เพราะว่าแกยกยอนะเพราะเขาอยากแกเนาะ เพราะว่า มาสายผวดปลาลงมันเหลียว มันลอยสามวันเลยนี่ครับเขามากัน
ฮะ
ปลาลอยสามวันเลยนี่
เห็นเขาว่ากัน
อืม ผมไม่รู้ข่าวเขาที่นี่นกเล็กหน่อยมายิงปลาไอ้มันตกเบ็ด มันโทรบอก
หมู่บ้าน หมู่บ้านไปคลองสามงามก็ไม่ได้ครับ
ลอยไหม
หืม
อืม ของสังงามข้างบนนะ
ใช่
อืม
ก็เลย มีคนหนึ่งได้หลายคันอยู่
นี่ คนจะกี่ใช่ไหม
ใช่คนเป็นคนนี้
อืม นี่ พอดีเมื่อกี้นาคนหนึ่งจะบอกว่าปลาลอยอยู่ตรงนี้นี่ ตรงรถปิกอัพขาวนะเลยจะมาดูที่นิด
เออก็ว่าตอนช่วงเช้าเขาว่ามันลอยหลาย
นี่ประมาณชั่วโมงครับ
ก็ช่วงประมาณ สองโมงครึ่งอะไรอยู่เขาว่าลอยเขาว่าลอยหลายอยู่
เนี่ย อืม
แต่สายเขาว่าลงไปไหนหมด
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้แก้มือใหม่พี่น้องอ่ะพอดีตาแกบอกว่าลอยประมาณสองโมง โมงสองโมงกัน
เขาว่าลอย
เป็นแพเลยนี่
แค่เลยเขาว่าลอยหลายอยู่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปแก้มือใหม่พี่น้อง <laughs> พรุ่งนี้ไปตั้งหลังใหม่มันน่าจะลอยอยู่แล้วเนาะว่าเนาะ
ลอยอยู่
นี่ดิ
ปลาส่วนมากมีลอยช่วงเช้า
เนี่ย
ช่วงเช้า
อืมครับ
ประมาณตั้งหนึ่งโมงครึ่งอะไรอยู่
จ้ะ
น่าที่ลอยช่วงนั้น
ครับตาไปดูเด้อช่องชายพาลุยเด้อวันนี้ตาออก YouTube เนี่ยมันมันนี่ได้ออกตัวถัดไปถึงประเทศไหนเลยแหละ <laughs> ไปหลายประเทศอยู่ช่องผมนะ เขาดูหลายอยู่ ช่องชาติชายพาลุยเด้อตาฝากช่องเลยครับผมนะขออย่าตาแกถ่าย ยูทูบ เนาะ ครับ พอดีแกมายกยอครับผมมาแต่เช้า อืดเอาละครับผมยกแล้วอืดอืดเอามาดูได้ไม่ได้พี่น้องป้ายอใหญ่ด้วยถ้าโดนนี่คือจะยวบยวบยวบเนาะว่าโอ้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 
มีแต่ปลารอด
โอ้ ปลาโหลดปลาโหลดดังเนาะ
ปลารอด ปลารอด
อืม
เพราะว่าด่างมัน
เอ๊ะเสียดายเนาะ
ด่างมันหกเซนไง
ครับแต่ถ้าโดนตัวใหญ่ด้วยเลยนะ
ใช่
อืม
ต้องห้าเซนต้องกระโดดต้องรอบแล้ว
อ่ะโอเค ครับผมตาเดี๋ยวผมขออยากไปถ่ายก่อนเนาะเฮ้ยหน้ากันมายกยอเนาะวันนี้ยุดร้านตัดผมครับมายกยอเรียกว่า
นัดแต่หัวหัว
ตัดเดี๋ยว ขอมายกยอเลย
เดี๋ยวหัวหัวเลยแหละ
ครับครับครับ เฮ้ยเป็นได้ยิงปลาอย่างบนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไกลๆหน่อยแล้วปลาจะตื่น หาคอนเทนต์ครับพี่น้องเพราะว่าวันนี้มายิงปลาเลยว่าปลาลอยเขาแบบมันลงมันน้องเลย ไม่ได้ยิงครับพี่น้อง นะ เออเลยว่าปลาลูกพี่แกยิงอยู่นั่นแล้วถามกันเนาะว่าได้ไหม ได้ไหมครับ ไม่ได้
แต่ที่ตัวอยู่นั่น
สิบกว่าตัวตัวใหญ่ไหมครับ
กับฝ่ามือ
โอ้ มันลอยช่วงยังโมงลูกพี่
สามสี่โมง
สามสี่โมง อืม นี่ ผมมาไม่ทันเขาแต่ว่าเขาได้กันเมื่อเช้าเนาะ เมื่อเช้าแกได้ไหม ได้ใช่ไหม
สายแหละ
สายแล้วนี่ โอ้ เอ๊ะเสียดายเนาะ <laughs> ลูกพี่เราไม่ไม่ห่วงตัดผมเลยครับผม <laughs> ยกยอโอ้ยอใหญ่แท้ อ๋อ
ทางคืนโนด
มาคืนรถทั้งวันกัน
มันชื่อเดี๋ยวจะเห็นมันเนี่ยไม่ไอ้นุ่ง
เนี่ยอืม
เอาพวกไปมา
เรียกว่าปลาลอยกลางคืนพี่น้องนะ
เป่าสามพัน
อืม
มาตอนที่
มาแต่กลางคืนทั้งหมด
ห้าทุ่มคืนมันมาห้าทุ่ม
เนี่ย เนี่ยอืม
มา
ครับครับเดี๋ยวไปดูไว้เตรียมไฟเตรียมอะไรก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาลองดู
ไปแบบนี้
ครับครับ อ๋อไปดูหน้าแกหน่อยเนาะ ดูเลยครับผม รอจะสองครับสิบสองเนี่ย
ลิฟต์อันหนึ่งของร่วมแล้วก็เขาโยนเอา
อ๋อ เนี่ย ให้ยอใหญ่ครับผม พี่ช่วยแกยกนี่ยกไม่ไหวถึงว่างั้น
ห้าเซน
ครับ อืด ยกกับพี่น้องอืด เอา โดนไหม อืดป้าโดนตัวใหญ่เนาะ โอ้ไม่โดน
เอ็นหมุน
เนอะ โอ้ยอใหญ่ก็ยอใหญ่คันเด้อเนาะ มันมันเหล่งมาทางนี้โพดเนี่ย ต้องเวียงเวียงย่อไปนู่นครับ